สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ เอส ซี นกนะคะ นก Mazda อุบลพิจิตรเพชรนะคะ และเราก็อยู่ที่ Mazda อุบลพิจิตรเพชรนะคะ อยู่กับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ก็คือโปรโมชั่นนะหั่นราคาลดล้างสต็อก Online Clearance Sale นี่นะคะนกอยู่กับนะคะ CX-5 สองจุดสอง XDL เป็นตัวท็อปสุดของดีเซลนะคะ เขามาพร้อมกับซันรูฟนะคะ เป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์ wheel drive นะคะ แล้วยังมีในส่วนของระบบความปลอดภัย Active Sense เป็นแบบ Full Option เรียกได้ว่าครบทุก ระบบความปลอดภัยเลยนะคะ เป็น Full Option เลยทีเดียวนะคะ อยากรู้ราคาเขาแล้วใช่ไหมคะ ราคาจำหน่ายปกติอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ เราไม่ขายนะคะ ตัวนี้เป็นราคาที่รวมสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราขายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ โอ้โห เป็นไงคะ พิเศษมากๆนะคะ ไม่ใช่พิเศษอย่างเดียว คันนี้ยังมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อผ่านเข้ามาทางนกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของราคาที่แบบพิเศษสุดๆ หั่นราคาแบบสุดๆแล้ว เรายังมีของแถมที่แบบได้มาพิเศษเพิ่มเติมนะคะ เพราะตัวรถของเขานี่ก็คือแบบตามที่นกบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ว่ามันครบอยู่แล้วนะคะ เรามาดูของแถมที่แบบว่าพิเศษที่ได้อะไรเพิ่มมาบ้างนะคะ มาดูข้างหน้ากันเลยนะคะ โอเค คันนี้นะคะแต่ตกแต่งพิเศษเพิ่มขึ้นมานะคะ จะเป็นในส่วนของเดี๋ยวนกจะชี้ให้ลูกค้าดูนะคะ จะเป็นในเส้นอ่า Signature Light นะคะ อยู่ใต้อ่าเส้น Signature Wing ของเรานะคะ จะทำให้อ่าสวยงามนะคะ โดดเด่นขึ้นมาด้วยนะคะ ได้ขึ้นมาตรงนี้นะคะ โอ้โห สวยงามมาตั้งแต่ข้างหน้าของเขาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านอ่าภายในนะคะว่าได้อะไรเพิ่มมาบ้างนะคะ มาดูข้างในกันเลยค่ะ นะคะ มาพร้อมกับในส่วนของ scuff plate นะคะ ให้ทั้งหมด สี่ ชิ้นเลยนะคะ มีด้านหน้า สอง ชิ้นนะคะ แล้วก็ด้านหลังอีก สอง ชิ้นนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ซูมเข้าไปข้างใน จะเป็นในส่วนของแป้นคันเร่งแบบสปอร์ตนะคะ แต่งมาให้ให้ไป สาม ชิ้นเลยนะคะ เป็นที่พักเท้านะคะ แล้วก็เบรก แล้วก็แป้นคันเร่งได้ สาม ชิ้นเลยนะคะ โอเค มาดูข้างหลังบ้างนะคะ ทีนี้ว่าได้อะไรพิเศษขึ้นมาอีกนะคะ เดี๋ยวเปิดประตูโชว์นิดหน่อยนะคะ เป็นการเปิดแบบไฟฟ้าของเรานะคะปึ๊บแค่แตะตรงนี้นะคะ เปิดขึ้นแบบไฟฟ้าเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะ จะเป็นในส่วนของ scuff plate กันรอยด้านหลังนะคะ โอ้โห สวยงามวิงวิงเลยนะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นในส่วนของอ่า ถาดท้ายตัวนี้พิเศษนะคะ เป็นแบบกันกระแทกได้ด้วยนะคะ ดีกว่าแบบธรรมดาแน่นอน ชวบนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับนะคะ ลำโพงนะคะ อ่าเป็นลำโพงของ Bose เครื่องเสียงของ Bose มาพร้อมกับซับบูฟเฟอร์นะคะ เป็นไงคะ โอ้โห รับรองว่าเครื่องเสียงนี่แบบกระหึ่มแน่นอนนะคะ สุดยอดจริงๆนะคะ คันนี้พิเศษมากๆนะคะ โอเคนกขออนุญาตปิดประตูหลัง เป็นระบบไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ
สำหรับเลขไมล์นะคะของรถคันนี้นะคะ โอ้โห วิ่งน้อยมากเลยนะคะ เพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรแค่นั้นเองค่ะ
เป็นไงคะ พาชมรอบคันกันแล้ว เดี๋ยวนกขอย้ำอีกรอบนึงเนาะเผื่อเมื่อกี้ฟังไม่ทันนะคะ ในส่วนของพิเศษที่ให้เพิ่มมาก็จะเป็นในส่วนของจากด้านหน้านะคะ จะเป็นในส่วนของ Signature Light นะคะ เป็นหลอดไฟที่ให้แสงสว่างสวยงามมากนะคะ ก็จะมาดูในส่วนของภายในนะคะ ภายในก็จะเป็นในส่วนของ scuff plate ให้ สี่ ชิ้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของแป้นสปอร์ตนะคะ ให้ไป สาม ชิ้น ไม่ว่าจะเป็นที่พักเท้า เบรกนะคะ แล้วก็แป้นคันเร่งนะคะ ด้านหลังของเรานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ scuff plate ด้านหลังกันรอยด้านหลังนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ ยังมีมาพร้อมกับ เขาเรียกว่าอะไรคะ อ๋อ ถาดท้ายกันกระแทกนะคะ แบบพิเศษด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะ คุ้มค่ามากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับคันนี้นะคะนะคะ เรามาย้ำรุ่นกันอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวนกจะบอกให้ฟังก็คือจะเป็นในส่วนของรุ่นนี้ก็คือ ซี เอ็กซ์ ห้า สองจุดสอง XDL เป็นตัวท็อปดีเซลนะคะ จะมาพร้อมกับซันรูฟไฟฟ้านะคะ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ four wheel drive นะคะ ราคาเต็มของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท เราไม่ขายนะคะ เราหั่นหั่นหั่นนะคะ ราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ โอ้โห คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ทักเข้ามาหานกได้เลยที่เพจบริษัท เอส ซี นกนะคะ หรือว่าทักมาในเบอร์โทรส่วนตัวนกก็ได้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า สาม นะคะ ไอ ดี ไลน์ ดีเหมือนกับเบอร์โทรนกเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า สาม เนาะ ก็คือ add เข้ามาได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นกขอฝากลูกค้านะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะคะ เพจบริษัทเราด้วยนะคะ ก็คือเพื่อเป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ นำเสนอมาครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ